ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นปูนนะคะ เราก็ต้องใช้ค้อนทุบลงไป
ถูกต้องค่ะ
ไม่เป็นไรเขาก็ได้ยินอยู่ อ่า ตรงนี้นะคะดูก็มีรถแมคโครนะคะ
ค่ะ
กำลังขุดเกาะกลาง
ทั้ง ทุกหน่วยงานนะคะอำเภอจังหวัดปภ
ค่ะ
มา อย่างที่แห่งนี้แล้ว
ทะลักลงไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเพิ่มมากขึ้นนะคะต้องบอกว่า ฝนก็โปรยปลายตลอดการไลฟ์ของเราตอนนี้เลย
ค่ะลองค่ะ
ได้ก็เมตร ว่างเมตร ว่างเมตรมันสวยเลย แต่เดี๋ยวให้เขาดูจุดก่อน แต่ว่าไม่โอเคอ่ะ
ก็นี่เด้
อ่า
ฮะ
ขอยาแกเป็นผี
โอ้ยหน่วยเด็กอะพ่อย่าแบบนี้นะ
ไม่เห็นขาวๆเลย ค่ะ
เดี๋ยวเราขอ เร่งระดมความช่วยเหลือเข้ามาช่วยเหลือทุกๆท่านนะคะอย่างเต็มกำลังเลยค่ะ
อ่าใช่ทีมปภนุแช่น้ำอยู่ตั้งแต่เช้าละ
ใช่เลยค่ะนี่ค่ะ เพื่อให้น้ำเนี่ย ได้ระบายกันอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่พีคที่สุดเลย
ค่ะ
นะคะ
หรือว่าเราไปตั้ง
น้ำท่วมถนนฝั่งฝั่งซ้ายหรือเปล่าฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งซึ่งเกิดมาตั้งแต่สอง สองวันที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็พอฝนหยุดมันก็ค่อยๆไหลลงตามท่อระบายที่วางไว้นะฮะวันนี้ก็ฝนตกหนักเข้ามาอีกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเดิมและคิดว่าฝนยังตกอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยได้มอบหมายท่านปภท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ลงมาแก้ปัญหา ซึ่งเราก็แก้ปัญหาหน้างานก่อนนะฮะในภาวะฉุกเฉินนั่นก็คือใช้วิธีการใช้ อำนาจของทาง ทางท้องถิ่นนะฮะในการที่จะเปิดทางระบายน้ำและก็จังหวัดก็จะประกาศเขตพื้นที่อุทกภัยให้เพื่อจะได้ใช้งบประมาณมาซ่อมกลับสู่ที่เดิมนะครับส่วน การแก้ไขปัญหาในภาพใหญ่เนี่ยนะมันก็แบ่งเป็นสามระยะนะระยะแรกก็คือระยะสั้นเร่งด่วน ระยะสั้นเร่งด่วนก็ต้องแก้แบบนี้นั่นคือถ้าเกิดเหตุก็ก็ใช้วิธีการเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำลงในในในช่องทาง ระบายน้ำลงไปสู่ ลำคลองหรือว่าแม่หรือว่าทะเลต่อไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็หนักขึ้นก็เลยต้องขุดเจาะ ขุดเจาะในเกาะกลางถนนนะฮะให้เป็นทางระบายน้ำเพื่อแก้ปัญหาให้ฝั่งนู้นรถสัญจรไปมาได้ในให้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้ก็ต้องปิดชั่วคราวเพราะว่าพอพอรถวิ่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดคลื่นกระแทกไปสู่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนร้านรวงต่างๆนะฮะนะครับอันนี้เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นระยะกลางก็จะต้องเปลี่ยนท่อ ท่อ box culvert ที่อยู่ใต้ใต้ถนนเนี่ยนะฮะซึ่งตอนสร้างถนนเนี่ยทราบว่ายังไม่มีการเปลี่ยนท่อใช้ท่อเดิมที่มีอยู่แล้วมันไม่เพียงพอนะฮะระยะระยะกลางเนี่ยได้ทำหนังสือมีการประชุมกันไปหลายครั้งแล้วแล้วก็ทำหนังสือไปยัง สำนักทางหลวงเขตสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดภูเก็ตซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบถนนสายนี้เนี่ยให้ไปให้ไปเข้าแผนซึ่งพรุ่งนี้ผมจะได้ประชุมติดตามนะครับในเรื่องระยะระยะกลาง ส่วนระยะยาวเนี่ยต้องต้องวางแผนในการทำท่อให้ใหญ่ใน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 ขอบถนนเพื่อลงไปสู่ทางระบายคลองบางเนียงให้ยาวไปถึงคลองบางเนียงแล้วก็ลงสู่ทะเลเป็นการแก้ปัญหาเป็นเปิดทางระบายน้ำเวลาฝนตกเราจะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาวิ่งกันฉุกเฉินอย่างนี้ต่อไป ซึ่งทราบว่ามีการประชุมไปหลายครั้งแล้วนะฮะ ก็ต้องติดตามต่อไปฮะผมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะได้ติดตามเรื่องนี้แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนต่อไปครับ